สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนแล้วเนาะ วันนี้แม่คนมือบอนมีบอนสีสวยๆราคาถูกๆนะจ๊ะ EP นี้มีอยู่ประมาณสัก50กว่าต้นเนาะพอออกจากตู้มา100ต้นจ้าเราก็ต้องจัดเป็น2 EP นะ ถ้าทำ EP เดียวมันยาวเกินไปจ้ะ ในราคา50 บาทเท่านั้นเนาะ EP นี้นะจ๊ะค่าจัดส่งยังอยู่เหมือนเดิมเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็80 บาทจ้ะถ้า โอนก็60 บาทแบบเหมาๆเลยนะจ๊ะสั่งกี่ต้นก็ได้จ้ะค่าจัดส่งเราไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งได้เนาะตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนเลยจ้ะใบก้ามปูเริ่มหายากแล้วเนาะใคร อยากได้ต้องการจะใช้ก็รีบสั่งกันเนาะแล้วต่อไปมันจะหายากแล้วจ้ะราคาเขาก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ ช่องทางเดียวกับบอนสีเลยเนาะ ก่อนจะเจอกับบอนสีสวยๆก็ฝากเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะจ๊ะเพื่อได้เป็นการแจ้งเตือนเนาะทางสวนของเราลงคลิปไปก็จะได้แจ้งเตือนไปทางลูกค้าจ้าวันนี้เรามาเจอกับบอนสีสวยๆต้นที่1กันเลยนะจ๊ะ เจอกับต้นที่1เลยนะจ๊ะเปิดมาก็ชมพูมาเลยเนาะชมพูสวยๆออกแดงอย่างนี้เลยเนาะนี่ใบนี้เพิ่งใบล่าสุดพอขาวเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ50 บาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่1นะจ๊ะ ต้นที่2จ้า ออกแดงชมพูอย่างนี้เลยเนาะ จะดำก็ไม่ดำจะแดงเข้มก็ไม่เข้มเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ต้นที่2นะจ๊ะ ในราคา50 บาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่3จ้าบอนใบผีเสื้อเนาะบอนใบผีเสื้อสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ใครยังไม่มีรีบเก็บสะสมนะจ๊ะ เพราะชุดนี้ใกล้จะหมดแล้วเนาะใบผีเสื้อ ต้นที่3นะจ๊ะ กระถางที่4จ้า ทรงใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะทรงพุ่มๆเป็นพุ่มใบดกๆอย่างนี้เลยจ้ะสวยๆเลยจ้ะ ให้ดูความสวยของเขาเนาะ สีเขาเข้มมากเลยจ้ะสีเขาเข้มแล้วก็สวยจ้ะ กระถางที่4นะจ๊ะ กระถางที่5จ้าทรงพุ่มทรงกอเนาะกระถางนี้มีอยู่ประมาณ3หรือ4ต้นเนี่ยเนาะ3ต้นจ้ะใหญ่ๆเลยเนาะใหญ่ๆเลยจ้ะ เริ่มกัดสีแล้วเนาะเริ่มกัดสีแล้วจ้ะ กระถางที่5นะจ๊ะ กระถางที่6จ้ะสีชมพูหวานๆเนาะเม็ดขาวๆฝังอยู่ข้างในนะจ๊ะเม็ดขาวๆฝังอยู่ข้างใน อากาศมันจะครึ้มมืดหน่อยเนาะ เพราะว่าที่นี่ฝนตกนะจ๊ะชัยนาทฝนตกจ้ะ กระถางที่6นะจ๊ะ กระถางที่7จ้ะใบผีเสื้ออีกหนึ่งกระถางสีสวยๆอย่างนี้เลยเนาะสีสวยๆเลยจ้ะ ให้ดูอย่างนี้เลยนะจ๊ะสีสวยๆเลยกระถางที่7นะจ๊ะบอนใบผีเสื้อจ้ะ กระถางที่8จ้ะไม้กระดูกขาวเนาะพื้นออกชมพูเข้มๆนะจ๊ะ พื้นออกเป็นสีบานเย็นเข้มๆเลยเนาะกระดูกขาวนะจ๊ะ50 บาทเท่านั้นจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่9จ้ะ ทรงใบสวยๆแปลกๆเนาะบอนตัวนี้แปลกๆทรงพุ่มนะจ๊ะมีอยู่2ต้นนะจ๊ะกระถางนี้มีอยู่2ต้นเนาะกระถางที่9นะจ๊ะ ทรงใบเขาแปลกดีเนาะสวย จะห่อก็ไม่ห่อขึ้นมาเนาะสวยมากเลยจ้ะแล้วขอบใบผิวเป็นหยักๆแล้วเนาะกระถางที่9นะจ๊ะ กระถางที่10จ้ะกระถางที่10บอนใบผีเสื้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะใหญ่ๆแล้วจ้ะกระถางนี้ใหญ่แล้วเนาะกระถางที่10นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ให้ดูความสวยของเขาเนาะ ใบผีเสื้อสวยมากเลยกระถางนี้สวยจริงๆจ้ะกระถางที่10นะจ๊ะ กระถางที่11จ้ะ สีแดงออกเข้มๆอย่างนี้เลยเนาะ สวยๆทรงใบกลมจ้ะบอนใบทรงแบบนี้ทรงใบแบบนี้จะใหญ่นะจ๊ะใบใหญ่แน่นอนทรงใหญ่สูง สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะทรงพุ่มทรงกอเนาะกระถางที่11จ้ะ กระถางที่12เนาะบัวสวรรค์จ้ะบัวสวรรค์สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะถ้าใครยังไม่มีรีบสั่งรีบเก็บสะสมไว้เนาะ ถ้าหมดชุดนี้แล้วก็จะหมดแล้วจ้ะ เพราะว่ากว่าจะได้ทำอีกก็คงจะนานเนาะกระถางที่12นะจ๊ะบัวสวรรค์จ้ะ ในราคา50 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่13ก็ยังอยู่กับบัวสวรรค์อยู่เนาะอันนี้กัดสีแล้วนะจ๊ะเริ่มกัดสีออกชมพูเข้มๆอย่างเงี้ยเลยเนาะเดี๋ยวถ้าเขาใหญ่ขึ้นมาเขาจะออกเป็นสีบานเย็นสวยๆเลยจ้ะบัวสวรรค์นะจ๊ะกระถางที่13จ้ะ กระถางที่14สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะผ่ามาจากแม่ด่างเนาะผ่ามาจากแม่ด่างเลยกระถางนี้ สวยๆเลยจ้ะ EP ที่แล้วเราขายกันในราคา70 บาท60 บาทเนาะตอนนี้เหลือ50 บาทเท่านั้นนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่14นะจ๊ะ กระถางที่15จ้ะ บอนใบยาวเนาะใบยาวไม่ใช่ใบยาวเนาะเขาเรียกใบไทยจ้ะทรงแบบนี้เขาเรียกใบไทยเนาะ แม่คนมือบอนก็ยังไม่เก่งเรื่องทรงใบเนาะเพราะว่ามันมีหลากหลายนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะทรงพุ่มทรงกอเนาะใบเขาเยอะมากเลยจ้ะ ใบดกนะจ๊ะกระถางที่15นะจ๊ะ กระถางที่16จ้ะ สีเข้มๆอย่างนี้เลยจ้ะ เข้มแล้วสวยมากเลยเนาะเข้มแล้วสวยมากเลยจ้ะกระถางที่16นะจ๊ะทรงใบใหญ่เนาะ ทรงใบใหญ่จ้ะ กระถางที่16สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่17นะจ๊ะกระถางที่17จ้ะ บอนต้นนี้ผ่ามาจากแม่ด่างนะจ๊ะเขามีเชื้อด่างอยู่เนาะ อาจให้ลูกออกมาด่างก็ได้เนาะเลี้ยงนานๆไปอาจจะด่างก็ได้นะจ๊ะกระถางที่17จ้ะในราคา50 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่18จ้ะรัตนสินยังมีหลงอยู่เนาะถ้ามันใหญ่ออกแล้วเราเปลี่ยนดินให้เนาะถ้าใหญ่ออกสีสวยแม่คนมือบอนก็จะเอาออกมาให้ลูกค้าเนาะถ้ามันยังไม่ใหญ่ก็ ยังไม่มีมาเนาะรอนานจะกว่าเขาจะใหญ่กว่าสีเขาจะกัดเนาะกระถางที่18นะจ๊ะรัตนสินจะป้ายทุกใบเลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่19จ้ะ รัตนสินนะจ๊ะ EP ที่แล้วไม่พอขายเนาะ EP นี้เราก็เลยจัดมาให้2ต้นเนาะป้ายทุกใบเนาะป้ายทุกใบจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่19นะจ๊ะ กระถางที่20จ้ะ ดารารายเนาะดารารายจ้ะสวยๆอย่างนี้เลย สวยๆเลยจ้ะเริ่มกัดสีแล้วเนาะเม็ดแดงเริ่มมาแล้วนะจ๊ะดารารายสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่20นะจ๊ะ กระถางที่21จ้ะ ทรงใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้เป็น บอนผ่ามาจากแม่ด่างเนาะผ่ามาจากแม่ด่างจ้ะ EP ที่แล้วเราขายกันในราคา60 บาทจ้ะบาสบอกว่าเอา50พอเนาะ EP นี้เอา50พอจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่21นะจ๊ะ กระถางที่22จ้ะโอ้โหตัวนี้สวยจ้ะดูสีสันของเขาเนาะดูใบล่าสุดที่เพิ่งกลางเนาะนี่ ที่เพิ่งกลางนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ เริ่มไรสีเริ่มกลัดสีสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ให้ดูความ ใหญ่ของใบเขาเนาะ กระถางที่22นะจ๊ะในราคา50 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่23จ้ะ บอนใบยาวเนาะใบยาวจ้ะ ยาวจริงๆแต่ถ้าเขาเรียกก็คงจะเรียกบอนใบไทยเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสวยๆแล้วรวบเข้ามาให้ดูให้เป็นทรงพุ่มอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่23นะจ๊ะ กระถางที่24จ้ะ แม่คนมือบอนก็มองไม่ค่อยเห็นสีเท่าไรเนาะเพราะอากาศมันครึ้ม กระถางที่24นะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ดูกัดสีออกมาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่24นะจ๊ะ สวยๆเลย ในราคา50 บาทนะจ๊ะกระถางที่24จ้ะ กระถางที่25จ้ะ ศิราหุ้มทองเนาะศิราหุ้มทองหน้าเข้มๆอย่างนี้เลยจ้ะ ศิราหุ้มทองนี่เขาจะมีหลายหน้าเนาะถ้าเขาไม่ด่างแต่ในนี้ผ่ามาจากหัวด่างนะจ๊ะ แม่ของเขาด่างจ้ะ เอาไปรุ้นลูกกันเนาะไม่แน่อาจจะรุ้นใบต่อไปเขาอาจจะด่างก็ได้นะจ๊ะในราคา50 บาทเท่านั้นเนาะกระถางที่25จ้ะ
ขอคั่นเวลาความสุขสักครู่ครับ มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอครับ วันนี้มีตู้อบบอนสี 4 ขนาดมาจัดจำหน่ายครับ ขนาดที่ 1 ครับ กว้าง1.50 เมตรครับ ราคา 1,100 บาทครับ ขนาดที่ 2 กว้าง1.70 เมตรครับ ราคา 1,150 บาทครับ ขนาดที่ 3 กว้าง 2 เมตรครับ ราคา 1,250 บาท และขนาดที่ 4 ครับ กว้าง 3 เมตร ราคา 1,750 บาท พร้อมของแถมมากมายครับ ผ้าใบรองน้ำ พร้อมคลิปวิดีโอวิธีการประกอบตู้ ใครสนใจทักไลน์มาเลยครับ
กระถางที่26บอนตัวนี้มีเชื้อด่างนะจ๊ะให้ดูปลายใบตรงนี้เนาะให้ดูปลายใบจ้ะ เขามีเชื้อด่างนะจ๊ะ เอาไปรุ้นด่างกันเลยเนาะใบสวยๆอย่างนี้เลยถ้าดูใต้ใบนี่จะเห็นเลยเนาะว่าเขาจะมีด่างแน่นอนจะมีด่างแน่นอนเนาะ เขาจะออกด่างสีชมพูด่างม่วงนะแม่ของเขายังสวยเลยจ้ะกระถางที่26นะจ๊ะ ในราคา50 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่27จ้ะ ตรงใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะอันนี้ก็ผ่ามาจากแม่ด่างนะจ๊ะ แล้วทางสวนของเรานี่ผ่ามานี่ผ่าออกนี่ไม่ใช่ว่าผ่าชิ้นตะมุตะมิเนาะผ่าชิ้นเท่าหัวแม่โป้งจ้ะ เราต้องการความแข็งแรงเนาะต้องการความใหญ่ของต้นไม้เนาะเราไม่ต้องการจำนวนจ้ะ เพราะจำนวนไงเราก็ทำได้อยู่แล้วเนาะแต่เราอยากให้ต้นไม้ออกมาแข็งแรงแล้วต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ ราคา50 บาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่27นะจ๊ะ กระถางที่28จ้ะ นี่ก็อีกหนึ่งกระถางเนาะกระถางนี้อีกหนึ่งกระถางจะที่ผ่ามาจากแม่ด่างนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะแจ่มๆอย่างนี้เลยเนาะ สวยๆเลยกระถางที่28จ้ะ ในราคา50 บาทเท่านั้นเนาะ กระถางที่29นะจ๊ะนี่ก็อีกหนึ่งกระถางเนาะอีกหนึ่งกระถางที่ว่าเราผ่ามาจากแม่ด่างเนาะ จะออกมาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ทรงสวยใหญ่ๆใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่29นะจ๊ะ กระถางที่30โอ้โหตัวนี้สวยจ้ะสวยแล้วเป็นทรงพุ่มทรงกออย่างนี้เลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่30เนาะ ทรงพุ่มสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะโหใบยังดกเลยเนาะใบยังดกเลย ผ่ามาจากแม่ด่างนะจ๊ะ แววด่างเขามาแล้วเนาะขอบเขาด่างมาแล้วเนาะดูใบล่าสุดเนี่ยเนาะขอบเขาด่างแล้วนะจ๊ะกระถางที่30นะจ๊ะ กระถางที่31จ้ะรัตนสินเนาะรัตนสินจ้ะกระถางนี้มี2ต้นเนาะ มี2ต้นจ้ะ ป้ายแดงจัดๆอย่างนี้เลยเนาะป้ายแดงสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ รัตนสินจ้ะ กระถางที่31นะจ๊ะ50 บาทเท่านั้นเนาะคุ้มจ้ะ คุ้มเกินคุ้มเนาะ กระถางที่32จ้ะ นี่ก็อีกหนึ่งกระถางนะจ๊ะ ผ่าออกมาจากไม้ด่างเนาะ ผ่ามาจากไม้ด่าง สีสวยๆอย่างนี้เลยเนาะอันนี้ใบล่าสุดเนาะที่เพิ่งกางออกมานะจ๊ะใบใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่32นะจ๊ะ กระถางที่33จ้ะถ้าใคร ชื่นชอบ ไม้เขียวเนาะชื่นชอบไม้เขียว สีแดงกำลังวิ่งมาแล้วเนาะสีแดงอยู่ตรงกลางใบเลยจ้ะตรงกลางใบสวยๆอย่างนี้เลยเนาะเริ่มเข้มๆแล้วนะจ๊ะ เริ่มเข้มๆแล้วจ้ะ เจ้าของบอกว่าผ่ามาจากอะไรนะมงคลสยามอะไรเนี่ยเนาะแต่เขาแผงมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะเขาแผงออกมาจ้ะ กระถางที่33นะจ๊ะ กระถางที่34จ้ะ ใบกำปูเขาหล่นใส่กัน ไม่ใช่ว่าเป็นจุดดำอะไรเนาะกระถางที่34นะจ๊ะให้ดูสีสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ มันจะอาจดูครึ้มๆมืดๆหน่อยเนาะเพราะว่าวันนี้ชัยนาทฝนตกจ้ะมืดครึ้มไปเลยเนาะ กระถางที่34นะจ๊ะสีสวยๆทรงสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่34จ้ะ กระถางที่35นี่ให้ดูใบล่าสุดที่เพิ่งกลางนี่เนาะนี่ให้ดูใบนี้เนาะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสีสันสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ถ้าใหญ่มาแล้วสวยมากเลยเนาะกระถางนี้ใหญ่แล้วสวยมากเลยจ้ะกระถางที่35นะจ๊ะ กระถางที่36จ้ะ ออกชมพูเข้มๆเนาะชมพูเข้มๆสีบานเย็นอย่างนี้เลยจ้ะบานเย็นสวยๆทรงใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ใบใหญ่ๆเลยจ้ะ ให้หมุนให้ดู ใบนี้ด้วยเนาะ แต่ใบนี้จะเป็นใบล่าสุดเนาะที่เพิ่งกลางนะจ๊ะกระถางที่36นะจ๊ะในราคา50 บาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่37จ้ะ เขาเปิดด่างออกมาแม่คนมือบอนก็คิดว่าเปิดอะไรไม่ใช่จ้ะใบเขาเปิดด่างออกมาเนาะกระถางที่37นะจ๊ะทรงใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะทรงใบใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ออกแดงเนาะออกแดงเข้มๆอย่างนี้เลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่37นะจ๊ะ กระถางที่38โอ้โหต้นนี้ใหญ่มากเลยเนาะต้นนี้ใบใหญ่มากเลยนี่ให้ดูความใหญ่ของใบเขาเนาะ นี่ใบเก่า ถกทิ้งใบหนึ่งเนาะกระถางที่38นะจ๊ะ อันนี้เป็นใบล่าสุดที่เพิ่งกางออกมาเนาะเรามีหลอดอยู่ตรงกลางเลยเนาะมีหลอดอยู่ตรงกลางสวยๆเลยจ้ะกำลังโผล่ออกมาสวยๆเลยเนาะกระถางที่39นะจ๊ะ แจ่มๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่38นะจ๊ะขอโทษจ้ะขอโทษแม่คนมือบอนขอโทษนะจ๊ะบอกผิดไปเนาะกระถางที่38นะจ๊ะ กระถางที่39จ้ะ กระถางนี้สวยเนาะกระถางนี้สวยให้ดูใบนี้เนาะนี่ให้ดูสองใบนี่นะจ๊ะ เปิดป้ายออกมาเลยเนาะเปิดด่างเปิดป้ายมาให้สวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะสีสันสวยอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่39นะจ๊ะ กระถางที่40โอ้โหกระถางนี้สวยจ้ะ สีชมพูขอบเขียวเนาะชมพูขอบเขียวอย่างนี้เลยเนาะแปลกดีสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่40นะจ๊ะกระถางที่40จ้ะสวยจริงจ้ะต้นนี้ กระถางที่41นะจ๊ะเมื่อกี้ชมพูขอบเขียวเนาะ กระถางนี้แดงขอบเขียวจ้ะแดงขอบเขียวนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ แดงเลือดนกเนาะเข้มๆเลยจ้ะขอบใบเขียวนะจ๊ะสวยๆเลยจ้ะกระถางที่41เนาะ กระถางที่42จ้ะบอนใบผีเสื้ออีกหนึ่งกระถางเนาะบอนใบผีเสื้อจ้ะ ทรงสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะทรงพุ่มเนาะเป็นทรงพุ่มจ้ะ ใบเยอะมากเลยเนาะกระถางที่42นะจ๊ะ กระถางที่43จ้ะ บอนใบผีเสื้อ สีเขียวเนาะอันนี้จะเป็นสีเขียวแล้วเขาจะเปิดป้ายด่างมาเนาะด่างขาวๆป้ายขาวๆเลยจ้ะสวยๆเลยเนาะ กระถางที่42นะจ๊ะ ในรา ขอโทษจ้ะกระถางที่43นะจ๊ะขอโทษยังแรงเลยเนาะ กระถางที่43นะจ๊ะ กระถางที่44จ้ะโอ้โหเป็นทรงพุ่มดีจังเลยบอนทรงนี้จะไม่สูงนะจ๊ะจะไม่สูงจ้ะเป็นทรงพุ่มทรงกอ โอ้แต่เวลาตอนห่อตอนแพ็คนี่ยากมากเลยเนาะ ตอนปิดหน้าดินนะเขาทรงอย่างเงี้ยทรงพุ่มติดดินเลยเนาะสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่44นะจ๊ะ กระถางที่45จ้ะบอนกระถางนี้สวยมากเลยเนาะสวยมากเลยจ้ะใบเขาจัดเป็นชั้นๆชั้นๆเหมือนเราจัดเรียงไปเลยเนาะไล่ลำดับไปเลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ออกชมพูเข้มๆนะจ๊ะชมพูเข้มๆเลยจ้ะ สวยมากเลยนะจ๊ะกระถางที่45นะจ๊ะ กระถางที่46จะเป็นใบผีเสื้ออีกหนึ่งกระถางเนาะ จะออกเป็นเขียวเข้มๆชมพูเข้มๆในใบเดียวกันเลยเนาะ ยุงก็มาแล้วเนาะพอฝนตกยุงก็มาจ้ะกระถางที่46นะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะดูใบนี้เขาเนาะดูสีสันของเขา กระถางที่47จ้ะดูเข้มๆกันมาเยอะแล้วมั้งมาดูชมพูกันมั่งเนาะมาดูชมพูหวานๆอย่างนี้เลยเนาะชมพูหวานๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่47นะจ๊ะ กระถางที่48จ้ะโอ้โหใบเงาวับเลยเนาะ ใบเงาวับเลยนี่ขนาดไม่มีแดดเลยเนาะไม่มีแดดยังมองเห็นความเงาของใบเขาอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่48นะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ออกแดงป้ายเขียวมาเลยเนาะหางใบอันนี้จะมีสีเขียวออกมาเนาะ กระถางที่48นะจ๊ะ กระถางที่49จ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่49จ้ะ ออกสีคล้ายๆเดี๋ยวค่อยดูเขาจะคล้ายๆกับพวก สีเบญจรงค์เนาะเขาจะลายเป็นแบบนั้นเลยเนาะคล้ายๆกับสีเบญจรงค์เลยนะจ๊ะ กระถางที่50จ้ะ สายหวานเนาะสายหวานโชว์กระดูกขาวนะจ๊ะออกเป็นชมพูจ้ะ ชมพูกระดูกขาวกระดูกเขาเข้มมากเลยเนาะกระดูกเข้มใหญ่ๆอย่างนี้เลยมองเห็นชัดๆเลยนะจ๊ะ ไล่ ชั้นเป็น สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะใบของเขาสวยมากเลยจ้ะกระถางที่50นะจ๊ะ กระถางที่51จ้ะกระถางที่51นะจ๊ะทรงพุ่มทรงกออีกหนึ่งกระถางเนาะ เป็นบอนทรงไม่สูงนะจ๊ะทรงไม่สูงจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนี่ให้ดูสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะกระถางที่51นะจ๊ะ กระถางที่52จ้ะเป็นสีชมพูนะจ๊ะดูขอบใบจะหยักผิ้วๆเลยเนาะขอบใบจะหยักผิ้วๆเลย ถ้าใหญ่มาแล้วโหใบทรงใบจะสวยมากเลยเนาะทรงใบจะสวยมากเลยนะจ๊ะกระถางที่52นะจ๊ะ กระถางที่53จ้ะ53สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ โอ้โหเดี๋ยวให้ดูใบล่าสุดใบนี้เนาะนี่ให้ดูใบล่าสุดของเขา ที่กำลังจะกางออกมานะหลอดกำลังจะกางออกมาจ้ะสีสวยมากเลยเนาะ บอนทรงใบแบบนี้สวยจริงๆจ้ะสีเขาจะแปลกเนาะกระถางสุดท้ายของ EP นี้นะจ๊ะกระถางที่53จ้ะ จ้านี่ก็ทั้งหมดของ EP นี้นะจ๊ะมี53ต้นจ้ะ มันอาจจะดูมืดๆครึ้มๆหน่อยเนาะแม่คนมือบอนยิ่งดำออกมายิ่งดำไปใหญ่เลยเนาะเพราะว่าไม่มีแดดเลยจ้ะฝนตกมืดครึ้มเลยจ้ะที่ชัยนาทตกบ้าน ของลูกค้าทุกคนตกกันไหมจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะบ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้ะถ้าใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้ได้เลยเนาะ ถ้าแม่คนมือบอนเองทำไม่เป็นนะจ๊ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็รีบสั่งนะจ๊ะหน้าฝนแล้วหายากแล้วจ๊ะตอนนี้ใครจะใช้ก็รีบสั่งนะจ๊ะทางสวนของเรายังพร้อมส่งอยู่จ้ะ ก่อนจะจากกันไปแม่คนมือบอนก็ฝากเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันเนาะใครกดกระดิ่งก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนไปทางลูกค้าเนาะ ใครดูก่อนก็สั่งก่อนจ้ะจะได้ต้นที่ใช่และก็ต้นที่ชอบนะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า